สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องแอปพลิเคชันสอนใช้คณิตศาสตร์เบื้องต้นนะครับ หรือ LearnMath Easy ครับ โดยประเภทโครงงานของพวกเรานะครับ จะเป็นโครงงานพัฒนาสื่อการศึกษา คือเป็นโครงงานที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการผลิตสื่อเพื่อการศึกษา โดยการสร้างโปรแกรมบทเรียนหรือหน่วยการเรียนนะครับ วัตถุประสงค์ของกลุ่มพวกเรานะครับ คือ 1. เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันสอนคณิตศาสตร์เบื้องต้น 2. เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจทักษะคณิตศาสตร์ 3. เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเรียนคณิตศาสตร์ 4. เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ 5. เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันที่สามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตครับ และประโยชน์ของการทำแอปพลิเคชันคณิตศาสตร์เบื้องต้นนะครับ คือ 1. เพิ่มความเข้าใจในคณิตศาสตร์เบื้องต้น 2. พัฒนาทักษะการแก้ไขปัญหาทางคณิตศาสตร์ 3. ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน 4. ช่วยแก้ไขปัญหาในความยากลำบากในการเรียน ต่อมาจะเป็นเนื้อหาการเรียนนะครับ โดยเนื้อหาการเรียนก็จะมีเนื้อหาเบื้องต้น คือ การบวกและการลบจำนวนเต็ม การคูณและการหารเลข2หลัก การแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์พื้นฐานครับ คู่มือการใช้งานนะครับ คือเราต้องสมัครรหัส Thunkable นะครับ หรือว่าแอปหนอนแดงเพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน แล้วเข้าลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ แล้วเราจะสามารถเริ่มใช้แอปพลิเคชันได้ โดยหน้าแรกนะครับจะเป็นหน้า Home หรือว่า Active Course และเลือกเนื้อหาที่จะเรียนนะครับ หากเรียนเสร็จแล้วกดปุ่ม Next บนขวาเพื่อเริ่มทำแบบทดสอบจากง่ายไปยากนะครับ และคู่มือการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ และคู่มือการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ หากต้องการดูเครดิตให้กลับไปที่หน้า Home เขียนเครดิตอยู่ด้านล่างขวา หากต้องการดูเครดิตให้กลับไปที่หน้า Home เขียนเครดิตอยู่ล่าง Active Course นะครับ หรือถ้าต้องการดู Member หรือสมาชิกที่เป็นคนสร้างแอปพลิเคชันนะครับ ให้กลับไปหน้า Home จะเห็น Member อยู่มุมขวาล่างนะครับ และนี่ก็จะเป็นเกณฑ์คะแนนนะครับ หากเราทำข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถมาตรวจสอบเกณฑ์คะแนนได้ที่นี่ครับ โดยต่อมานะครับ เราจะมาให้ดูว่าเราทำยังไงนะครับ กับการสร้างแอปพลิเคชันนี้นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะสร้างหน้า Home ขึ้นมาแล้วเราจะใส่โลโก้แล้วก็ใส่คำนะครับ โดยหน้าแรกนะครับ เราก็จะมีบล็อกประมาณนี้นะครับ เป็นความรู้พื้นฐานที่กลุ่มของพวกเราเรียนจากYouTube นะครับ แล้วในโครงงานก็ในรูปเล่มก็มีบอกอยู่นะครับ หน้าต่อมาก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนคณิตศาสตร์นะครับ และต่อมาก็จะเป็นการหน้านี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดนะครับ มีตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล4ครับ แล้วก็จะเป็นเครดิตแล้วก็เป็นชื่อผู้สร้างนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูในแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ นี่นะครับพอเราเข้ามาหน้าแอปพลิเคชันครับจะเห็นคำว่า Active Course นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเราก็จะไปเจอหน้านี้นะครับ คือเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนคณิตศาสตร์ที่เราต้องการเรียนนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปได้ กดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ แล้วเราก็สามารถเริ่มเรียนได้เลย และต่อมาก็จะเป็นตามลำดับครับ หากอยากเรียนอันไหน ก็สามารถกดได้นะครับ แล้วถ้าเรากด next ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบครับ เราก็สามารถเลือกทำได้เลยครับ นี่ครับเราก็จะมาเลือกทำแบบทดสอบ แล้วก็กรอกสมมติตอบ นี่นะครับ ตอบไปครับ แล้วเราก็จะเช็ค my password นะครับ หรือว่าเช็คคำตอบของเรา แล้วก็จะมาดูว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ครับ หากโหลดเสร็จแล้วให้กดตรงนี้นะครับ แล้วคะแนนจะขึ้นอยู่บนซ้ายนะครับ คือเราได้ 10 เต็ม 10 ครับ แล้วเราก็จะ แต่ในนั้นมันต้องเป็นคะแนนทำทั้งเลเวล 1 ถึงเลเวล 4 นะครับ ค่อยจะทำได้ ค่อยจะเช็คคะแนนได้ครับ แล้วต่อมานะครับพอเราทำการเรียนเสร็จเรียบร้อย และต่อมานะครับ หากเราทำการเรียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถดูเครดิตได้นะครับ ก็จะมีชื่อเครดิตของแต่ละอย่างนะครับ และก็กลับมาหน้า Home นะครับ เพื่อดู Member นะครับ ก็จะมีรายชื่อสมาชิกดังนี้นะครับ กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณและสวัสดีครับ